Like me say เอออุ้ยอุ้ยน้องมา ที่หนูเคยบอกกันว่าที่ฝากเลี้ยงดูหมาสัตว์เลี้ยงอ่ะ ที่หนูเคยบอกว่าคืออะไรมาดูดิ ฮะ ฮะ หยุดก่อนปุ๊บ อะไรเหรอคะอ่ะเข้ามาห้องพี่ได้อันไหน คนคนอ่ะเข้ามาได้อ่ะ โอเคค่ะ อะไรเหรอคะ นี่ที่หนูบอกเนี่ย มันคืออะไรอ่ะไปดูเองเลย อะไรอ่ะ ที่น้องบอกไงว่า ที่หนูบอกน้องบอกกับว่า เออ อะไรอ่ะ คือที่ฝากหมาแมวหรือสัตว์เลี้ยงน่ะ ไปฝากไว้เหมือน พี่ไปทำงาน เหมือนพี่ไปโรงเรียนก็ได้พี่ไปโรงเรียนปกติแหละ น้องก็ไปด้วย แล้วพี่ไม่รู้ว่าจะฝากยังไง ฝากไว้ที่บ้านสิคะ พ่อแม่พ่อแม่ต้องไปทำงานไง ก็ฝากหมาอยู่คนเดียวสิคะ เฝ้าก็ได้นี่ น่าสงสารนะเขาใช่ไหมตัวกี เขาอยู่บ้านคนเดียวเขาไม่เหงาแย่เลยเหรอ ของเล่นซื้อของเล่นสิ แพง ก็ฝากไว้ได้อย่างนั้นแหละ แล้วมันจะเป็นยังไงอะคะ สาขาเนี้ยมันสนุกมาก เดี๋ยวจะพาหมาไปฝากลองดู แต่ไม่เศร้าเหรอคะ ไม่สิไป เอาไหนมือถือหนูล่ะไปกันไหมล่ะ ก็ได้ค่ะอยากเห็นของจริง อะไรจะเอามือถือไป เอาเอามือถือหนูอยู่ไหนอะ อ๋อแป๊บนึงนะคะ มือถือหนูหนูเล่นตั้งมือถืออยู่ค่ะ แหมซื้อที่ตั้งมือถือใช้เลยนะ <laughs> ใช่ค่ะ ไป เอาต้องพาหมาไปไหมอะ ก็ได้นะคะ อุ๊บซีค่ะ ได้แล้วค่ะ บังหน้าหนูอะกระเป๋าใหญ่ไปอะสิ เอามาพี่ถือเองก็ได้ แล้วแต่พี่ต้องอุ้มหนูนี่คะ พี่ นั้นให้หนูอุ้มพี่หรอไม่ได้พี่หนักไป เฮ้ย หรือว่าจูงมือกัน พี่ก็ต้องใช้สองมือดี <laughs> มาตามพี่ไง ไม่เอา ขี้เกียจเดินมาค่ะ โอ้ ไม่ได้เอากระเป๋ามาพี่ถือเองด้านนึงไง อ่ะเอาของใส่นู่นนี่นั่น แล้วหมาแมวล่ะ เอ้านี่ รีเสิร์ชเอาไปด้วยก็ได้ ไป ไปกัน รีเสิร์ช พี่ต้องเปลี่ยนชุดเตรียมตัวก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยน เสร็จเรียบร้อยมา มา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 ลูก อ่ะอยู่บนหัวพี่นะ โนี่เอ้ย ตกกีไป หนูไปมาสาม สอง หนึ่งหนึ่งค่ะ อืมที่นี่จริงๆเหรอคะ หนูรู้สึกตื่นเต้นจังเลยค่ะ อุ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเหรอไป การไปฝากมาฮะ ไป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 อ่ะลงไปเลยไม่หายหรอกอะไรเนี่ย ไปเลยไม่หลงหรอกพี่ไปไปไปเดินไปเดินไปเองได้แล้ว เมื่อยขาไงล่ะ โอ้ยโอ้ย อืมสวัสดีค่ะอ้าว หัวนี่อ้าวสวัสดี อ้าวทำไมทำอะไรเนี่ย มาฝากฝากเลี้ยงนั่นแหละมาลองดูอะไม่เคยมา แล้วสัตว์เลี้ยงไหนสัตว์เลี้ยงเธอนู่นเหรอถ้าไม่สัตว์เลี้ยงของฉันนะ มาแย่งของฉันไม่ได้โอ้โอ้ อยู่บนหัวฉันไงเนี่ยเหมือนหมวกเลย อ๋อสัตว์เลี้ยงฉันน่ะชอบอยู่บนหมวก น่าเสียงอะไรอะแม่ ได้เสียงอะไรพี่ หุยทำกุญแจหล่นอุ้ย ฮะเสียงกุญแจหล่นมั้ง <laughs> โอเคค่ะไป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 น้องไป อ่ะ เดี๋ยวถือโตกีใช่ไหมไม่ต้องค่ะ ไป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  โอ้ยหมาน้อยจ้าโอ้มาดูที่นี่สิ เอาไปฉี่ปัสสาวะให้เรียบร้อยนะ ฮ่าฮ่า นี่อ่ะทำไป ว้าว ไหน ว้าว ว้าวที่นี่คือที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยพี่ ใช่ พี่เหมือนอยู่ในลูกลูกหมาเลยลูกหมาลูกสุนัขลูกกระต่ายลูกลูกแมวเหมียวเนี่ย ใช่ค่ะ มันรู้สึกเล็กมากเหมือนบ้านสำหรับเด็กเลยค่ะ ไหนข้างใน อ้าว สงสัยไม่เป็นหมาแต่แต่แต่พี่ไม่เคยเห็นมามันมาก่อน อะแมงมุมโอ้โห ไหนขึ้นไปได้ด้วย นี่น้อง มันสามารถมีพระจันทร์สามารถเปลี่ยนเป็น เออดวง ดวงอาทิตย์ได้สามารถเปลี่ยนเป็นดวงจันทร์ได้ด้วยนะดู ว้าว ว้าว ปีนไม่เหมือนเดิมวู้ <laughs> นั้นหนูอยู่ตรงนี้นะพี่จะไปคุยกับ พี่เขา อ๋อได้ อุ้ย พี่ถือเองก็ได้สวัสดีค่ะ เอิมสวัสดีครับ เอิม อู้ว้าวว้าว วันนี้จะมาทำอะไรเหรอครับจะมาฝากหมาเหรอ ใช่ค่ะแต่ว่าขอมาดูแทนได้ไหมคะเพราะว่าถ้าฝากหมาเนี่ยกลัวหมาจะเสียใจ โหไม่เป็นไรค่ะฝากได้ เดี๋ยวไว้วันหลังค่อยฝากได้ไหมคะพอดี มาให้ค่ะให้มาดูด้วยกันโอเคไหมคะเดี๋ยววันไว้วันหลังมีงานค่อย พามาฝากค่ะ แล้วทำไมคุณต้องมาที่นี่ครับมาดูค่ะอ๋อครับคุณจะมาที่นี่เพื่อว่ายังไม่ได้จะฝากใช่ไหมครับงั้นผมจะเซ็นแป๊บนึงนะครับ ปรุจูปรุชูปรุชูโอราราโอราราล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 า เอาเสร็จแล้วครับ งั้นไปทางนี้ได้เลยนะครับ ผมจะพาไปครับ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ เอ้ยผมเดินไปครับ ผมต้องเอากุญแจนะครับห้องสีนี้ครับ ห้องคุณเป็นห้องนี้นะ อืมห้องสำหรับหมาเหรอคะ ห้องขายห้องคุณครับ พ่อขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆเลยค่ะ ฮ่า ฮ่า โอเคครับไปได้เลยครับเดี๋ยวผมไปให้นะบอกนะครับว่าห้องไหน โอเคค่ะ <laughs> หนูถือ กุญแจเองนะ ไม่กลัวหายไม่ต้องกลัวหาย ถือเองแป๊บไป เอาถอดแว่นพี่ทำไมเออขอโทษค่ะ เอาคุณได้ไปได้เลยครับไป แล้วไหนสัตว์เลี้ยงของคุณครับอ๋ออยู่ในกระเป๋าค่ะอ๋อครับ ห้องของคุณอยู่ห้องนี้ครับ ไหนล่ะคะ แล้วเปลี่ยนห้องอีกได้ไหมคะ อ๋อได้ครับแต่ว่าแค่มาดูแป๊บหนึ่ง ห้องไหนก็ได้ครับห้องห้องนี้ก็ได้ห้องสีไหนดีครับ สีชมพูก็ได้ค่ะถ้าเป็นห้องสีชมพูต้องเป็นห้องนี้ครับ ไหน นี่ครับ เอาเอาได้ไหมโตกี ได้ อ่ะเลือกได้ทุกวันเลยนะครับอ่ะ ห้องสีไหนก็ได้ ต้องเลือกสีกุญแจก่อน ได้เลยนะครับเชิญไปดูให้สนุกสนานนะครับ ขอบคุณค่ะ ถ้าอยากจะมาฝาก ถ้าอยากจะฝากเมื่อไหร่บอกผมได้เลยนะครับโทรได้ครับ โอเคค่ะ <laughs> สัตว์เลี้ยงนะจ๊ะ <laughs> เออปาไปดูกัน ว้าวที่นี่มันสวยสุดๆมีสะพานด้วยมีสะพานด้วยใช่ เออไหนสัตว์เลี้ยงของฉันนะ หุย แมวมีตุ๊กตาด้วยว้าว ค้างคาวค้างคาวอ่ะ ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวหรอก คุณนิดนี่ก็พอแล้วโอ้โหค้างคาว ว้าวอารมณ์มันเจ๋งสุดๆเลยใช่ อ้าวอ้าววันลมอ้าวพิชาอ้าวสวัสดีสวัสดีสวัสดี เอาดิตาทิตา อ้าวทีต้าอ้าวทีต้า ฮะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อน โอ้สวัสดีเพื่อน ฮู้ฮู้ ฮ่านั่งอาบแบบสบายที่สุด ว้าวฉันไม่ชอบน้ำหมีฉันกลัวน้ำถ้าฉันชอบดูเท่าไหร่ เว็บเว็บว่าไงเพื่อนฮ่าฮ่าฉันเป็นกบนะเพื่อนฮ่าฮ่า วูชเข้าไปในบ้านของฉันดีกว่า เข้าไปไม่ได้ ประตูพังซะก่อน ไม่เข้าซะแล้วล่ะ ปลาพูดได้ด้วยเหรอพี่ ไม่รู้น่ะ โอ้ยหนีไปใกล้ๆได้ไหมอ่ะฉันอยากจะไปเข้าห้องน้ำ เออฉันตั้งใจเข้าห้องน้ำอยู่นะไปทำอะไรอ๋อ ออกไปเลยก็ได้อ๋ออ๋อ อ้าวฉันจะไปเข้าห้องน้ำ เอาน้องตกน้ำเหรอนี่น้องทำไมซนแบบนี้ช่วยหรือก่อนที่มันพูดนั่นแหละ อ่ะบ๊ายบายนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้แล้วบ๊ายบายโอ้ยสงสัยต้องช่วยน้องก่อนค่ะนี่มาเร็วทำไมตกน้ำอย่าเพิ่งมาดุหนูสิช่วยหนูก่อนว้าว เออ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  อ่าพี่ก็ตกอ่าอ่าเรื่องใหญ่กันซะแล้วสิฮ่า